รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอแวงน้อย โดยการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการชิษณุพงษ์ชัยสิทธิเสนา ได้ดำเนินการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เรื่องการทำมันหมักยีสต์ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบ คนทั้ง หก ตำบล โดยมีวัตถุประสงค์ให้กลุ่มเป้าหมายได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาอาชีพ และการให้บริการห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้ม การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการศึกษาต่อ และสาธิตกิจกรรมของงานกศน.